สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปานะคะ <coughs> คลิปนี้นะคะปาจะมารีวิวน้องคนนี้เลยค่ะ peurri acne cleanser นะคะ น้องคนนี้นะคะเป็นเจลทำความสะอาดผิวสำหรับคนที่มีปัญหาสิวแล้วก็ผิวมันโดยเฉพาะเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับอันนี้นะคะ ทางแบรนด์ส่งมาให้ปาได้ลองใช้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ลูกของทางแบรนด์เพียวริก้านะคะ ที่เป็นเจลรักษารอยสิวนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าตัวนี้เขาปราศจากสารระคายเคืองถึง เจ็ด ชนิดด้วยกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ เอส แอล เอส หรือ เอส แอล อี เอส นะคะ แล้วก็ Preservative แอลกอฮอล์พาราเบน แล้วก็สี แล้วก็น้ำหอมนะคะ ค่ะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการคุมมันป้องกันสิวเห่อแล้วก็หัวสิวเนี่ยหลุดได้ภายในสองสัปดาห์เลยนะคะทุกคน ค่ะก็ก่อนที่ปาจะใช้นะคะปาได้ทำการถ่ายรูป before ไว้นะคะ ทุกคนก็นี่นะคะเป็นสภาพผิวของปานะคะ ก็คือมีทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีสิวที่ขึ้นหัวหนองด้วยนะโอ้โหหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะคะค่ะก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใช้กันดีกว่านะคะ ว่าเขามีวิธีการใช้ยังไงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวิธีการใช้นะคะ ทุกคนก็คือบีบเนื้อเจลออกมาขนาดเท่ากับหนึ่งเหรียญสิบนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็นวดวนบริเวณผิวที่มีปัญหาสิวนะคะ ประมาณหนึ่งนาที เพื่อให้ตัวยาออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อสิวแล้วก็คุมความมันนั่นเองนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนั่นเองนะคะค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะมี Acne Salic เอ บี นะคะที่ประสานการทำงานของ Salicylic Acid และ Acne Booster นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการคุมมันแล้วก็ฆ่าเชื้อสิว ซึ่งทำให้หัวสิวแห้งและหลุดลอกออกได้อย่างง่ายนะคะ โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวเลยนะคะทุกคนค่ะก็สำหรับน้องคนนี้นะคะ เหมาะกับใครบ้างนะคะ ก็เหมาะกับคนที่เป็นสิวแบบทุกสิวเลยนะคะ ทุกคนน้องคนนี้นะคะ แม้แต่ผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าน้องคนนี้นะคะ ผ่านการทดสอบทางการระคายเคืองแล้วนะคะ ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแต่อย่างใดและที่สำคัญนะคะก็คือไม่ทำให้สิวเห่อนั่นเองค่ะ และยังสามารถใช้ร่วมกับการรักษาสิวทางการแพทย์ทุกประเภทได้อีกด้วยนะคะค่ะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ หลังจากที่ปาได้ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพูดความรู้สึกหลังใช้ให้ฟังนะคะ ว่าเวลาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง มีการแห้งตึงของผิวไหมแล้วก็เรื่องสิวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะ ที่สัมผัสได้หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็คือผิวดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ น่าจะไม่มีความแห้งตึงแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีวิตามิน บี ห้า นั่นเองนะคะ ทุกคนและยังไม่พอนะคะ นอกจากวิตามิน บี ห้า แล้ว เขายังมีค่า พี เอช balance นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการคงความชุ่มชื้นให้กับผิวไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนั่นเองนะคะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เขายังมี Dragon Blood ด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงจากสิวนั่นเองนะคะ ค่ะก็สำหรับเรื่องสิวนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าคนที่เป็นสิวอุดตันสิวอักเสบเนี่ยจะเห็นผลมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนะคะเป็นคนผิวมันเป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายที่แบบสิวขึ้นง่ายมากๆนะคะ ก็ใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูดีขึ้นนะคะ เรื่องสิวอักเสบเนี่ยเห็นผลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของยับยั้งฆ่าเชื้อสิวนะคะ จะทำให้สิวเนี่ยแห้งแล้วก็ยุบออกไปเองนะคะสำหรับสิวอักเสบ ส่วนสิวอุดตันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำให้หัวสิวแห้งนะคะ เมื่อหัวสิวแห้งนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการผลักดันหัวสิวออกนั่นเองนะคะ ทุกคนมันก็คือจะทำให้หัวสิวหลุดออกมานั่นเองนะคะสำหรับสิวอุดตัน ก็สำหรับเรานะคะ สิวอุดตันเนี่ยหลุดออกมาเป็นเม็ดเลยจริง ๆนะคะ อย่างที่เขาเคลมไว้เลยนะคะ ว่าสิวหลุดจริงๆนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้หลุดตอนแบบล้างหน้าหรืออะไรนะคะ มันจะหลุดแบบมันจะหลุดระหว่างวันนะคะ ทุกคนแบบว่าไปสะกิดสะกิดอะไรเงี้ยมันก็เริ่มแบบหลุดแล้วอะเพราะว่ามันแห้งแล้วนั่นเองนะคะ มันเลยหลุดออกมานั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้อ่อนโยนนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวแน่นอนค่ะทุกคนค่ะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เขาให้มาในปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อมาลองใช้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจของ peurri เลยนะคะ ทุกคนหรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นก็ได้นะคะ เช่น Watsons Boots หรือว่า EVEANDBOY หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปก็สามารถหาซื้อได้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนก็ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมไปลองซื้อมาลองใช้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Don't mind these rainy days anymore. Now that you're by my side, I would rather stay.